เอยโยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับเกเรซินหรือว่าจอร์ดี้คนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่ใน map Mad City โอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นาน เมืองบ้าของเรานั่นเองหลายคนคงจะคิดถึงมากเฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนอย่ายิงกูนะโอ้ด้านล่างเขานัวเนียกันอยู่โอ้โหอย่างนี้เองช่างแม่มันก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาอำลา Mad City กันเลย แบบอาจจะถามพี่ทำไม map เขาจะปิดแล้วเหรอไม่ครับผม เขาไม่ได้ปิดเกมนะครับแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนจาก Mad City ธรรมดาเป็น Mad City Chapter ทูนั่นเองหรือว่า Mad City ภาคสองนั่นเองเออแต่ยังใช้ตัวเกมเดิมนะน่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับไปไปดูกันเลยดีกว่าแว่นออกสตัดรุ่นใหม่ Nava Phantom เป็นหนึ่งในห้ารุ่นใหม่ในตระกูล Exalted Stainless Steel ผมใส่จริงมาสักพักแล้วเลยจะมาแนะนำตัวนี้มีความพิเศษที่วัสดุพรีเมียมสุดหรูถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อตเพราะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี laser cut สาม ดี เริ่มเปิดขาย ห้า รุ่นใหม่ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ พิเศษช่วงเปิดตัวมีส่วนลดพิเศษลดไปเลย สามร้อย บาท และถ้าหากว่าใช้โค้ด maoukuma ไปด้วยแล้วก็ลดเพิ่ม on top ไปอีก หนึ่งร้อย บาท แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่ PlayStation ห้า อีกด้วย ซื้อช่วงเปิดตัวนี่แหละคุ้มสุดๆ รอไม่นาน ไม่ซื้อตอนนี้ของอาจจะหมดนะจ๊ะ และต้องรอคิวยาวด้วย ไปเตรียมรอซื้อเลยที่แฟนเพจออกตัสผมเชื่อว่าหลายๆคนตามช่อง maoukuma เนี่ยมันตามไอซินเนี่ยก็เพราะ map Mad City เหมือนกันใช่ไหมนิวกูเล่นมาทั้งหมดนะครับประมาณห้าสิบหกวิดีโอนะครับรวมกันแล้วน่าจะประมาณห้าสิบแปด part นะฮะจริงๆอ่ะ เนี่ยห้าสิบเก้าเลยดิเออเนี่ยผมเล่นมาห้าสิบเก้า part part แรกลงวันที่สามสิบมกราปีสองพันสิบเก้านั่นเองนะครับไม่ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ยาวนานมากเลยนะผู้ชมนะหลายคนก็ติดตามซีรีส์นี้มาอย่างยาวนาน <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Mad City ภาคสองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งมันจะเปิดแล้วเดี๋ยวค่อยๆดูไปตาม step แล้วกันนะครับจริงแบบนี้หายไปนานมากเลยนะผู้ชมนะเออหลังๆเนี่ยคือหายไปที่เขาให้เหตุผลที่หายไปเนี่ยเขาบอกว่าคนเขียนสคริปต์เนี่ยเอ่อไม่มีนะครับเขาก็เลยทำแบบต่อไม่ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะคลิปที่ก่อนที่จะมีอ่า Mad City Chapter ทูเนี่ยนะครับก็คือคลิปนี้นะซึ่งลงประมาณวันที่สิบห้านะครับกุมภาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหลังจากนั้นก็คือหายยาวเลย <laughs> หายไปเลยนะเออหายไปเลยนะครับแล้วก็มาโผล่อีกทีก็คือคลิปนี้ฮะ Mad City Chapter ทู Sneak Peek นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันดีกว่าสำหรับตัวคลิปวิดีโอนะครับก็จะเผยให้เราเห็นเหมือนเป็นเมืองใหม่เลยนะผู้ชมนะซึ่งนะครับความพิเศษของมันคือสะพานสามารถยกขึ้นได้นั่นเองอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวมันจะมีสะพานยกขึ้นให้ดูแมบอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสื่อถึงอะไรสื่อถึงว่าเฮ้ยเมืองเราล้ำขึ้นอะไรเงี้ยสามารถยกสะพานขึ้นได้ประมาณนี้ไหมเออมีแค่นี้ฮะท่านผู้ชมสำหรับ Sneak Peek ตัวแรกนะครับออกมาวันที่สามสิบธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะว้าวนานมากเลยนะ โอ้แล้วก็เราจะเห็นเรือผ่านมาด้วยเมื่อกี้นะผู้ชมนะน่าเป็นเรือที่เราสามารถปล้นได้แน่นอน ส่วน sneak peek อันต่อไปฮะก็เป็นตัวอัปเดตย่อยนะครับซึ่งมันบอกว่าจะเอารถนู่นรถนี่ออกนะครับซึ่งผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มาดู sneak peek อันที่สองกันดีกว่า sneak peek ตัวที่สองนะครับจะโผล่ให้เราเห็นในป่าแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งเอ่อเหมือนมาตั้งแคมป์นะครับ เอ่อแล้วก็แล้วมีอะไรอีกครับพี่เฮ้ยอย่าบอกว่ามีแค่นี้ให้กูดูแค่นี้จริงเหรอและอยู่ก็มีเด็กแว้นแล้วก็โดนตำรวจไล่ล่าเฮ้ย มีรถตำรวจด้วยเฮ้ยทำไมรถตำรวจมันเท่จังวะเฮ้ยโอ้ยดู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 ยายแค่รถอะไรวะเนี่ย ดูมีรถ police ด้วย เฮ้ย ตอน Mad City ภาคแรกมันมีไหมไม่มีนะเออเนี่ย Mad City และก็เมื่อสี่สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มี Mad City Chapter ทู teaser นะครับตัวเต็มออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับแบบ real time นะครับ เอาจริงกูก็ดูไปหลายรอบแล้วโอเคมาดูพร้อมกัน ว้าวมีเครื่องบินเย้ๆเฮ้ย <laughs> วัยรุ่นพาระเบิดเฮ้ยตกกูตกเฮ้ย โอ้ผับจีหรือเปล่าเนี่ยพี่เฮ้ยโว้วโอ้เอ๊ะ เฮ้ย ภารกิจใหม่อุ้ยปล้นธนาคารเย้แค่เฮ้ยนี่มันพีระมิด ว่าพีระมิดเปลี่ยนใหม่ ว้าว โอ้ลายรถด้วย Mad City ฮะแต่ยังไม่มีคำว่า Chapter ทู <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจาะลึกกันแบบละเอียดแล้วกันอันนี้เป็น ซี จี เนาะไม่นับนะครับ ซี จี เราไม่นับนะครับอ่าไปดูเรื่อยๆนะครับมาวิเคราะห์กันว่ามันจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับสำหรับ Mad City นะ วิเคราะห์แบบ real time นะครับอันนี้เป็นตัวเกมฮะแล้วน่าจะปล้นเครื่องบินได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยปล้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินตกเหรอ เนี่ยเครื่องบินจะตกในน้ำนะผู้ชมนะเนี่ยเป็นแบบอีเวนต์บางอย่างที่จะทำให้เครื่องบินตกนะครับแล้วเราก็สามารถลงไปว่ายน้ำนะมีแบบกิโลด้วยนะเราสามารถแบบแบกได้กี่กิโลอะไรเงี้ยเออแล้วก็สัญลักษณ์ก็เป็นรูปพวงมาลัยนะครับซึ่งสำหรับคนมี game pass วี ไอ พี หรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้ เออโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อน่าจะเรือไอเรือตู้คอนเทนเนอร์แน่เลยนะผู้ชมซึ่งเราสามารถไปปล้นได้นะครับไปลากตู้คอนเทนเนอร์มาใครดู Fast ห้าอย่างเงี้ย <laughs> แม่งเอาเรือลากโคตรเท่ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นธนาคารแบบใหม่นะผู้ชมนะน่าจะมี puzzle ที่ยากขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่าที่เดียวกันหรือเปล่าน่าจะคนละที่กันนะผมว่าส่วนอันนี้นะครับเป็นพีระมิดนะฮะซึ่งอันก่อนก็หัวร้อนอยู่แล้วเนาะเจออันนี้เข้าไป <laughs> ว่าน่าจะยากกว่าเดิมแน่เลยดูดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยส่วนอันนี้น่าเป็นในพีระมิดหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เฮ้ยอันนี้ที่อะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่คุ้นเลยนะครับอยู่แถวแถวเมืองด้วย เออคาสิโนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะเอ้ยมี night vision ด้วยนะท่านผู้ชมเออเราสามารถใส่ night vision ได้ที่สำคัญฮะตรงเลเวลแล้วก็ ยู ไอ เงินอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะเออโคตรเท่อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยนี่น่าเป็นคาสิโนป่ะหรือว่าร้านเพชรเฮ้ยน่าเป็นร้านเพชรนะเนี่ยร้านเพชรแบบใหม่โอ้เราต้องดำน้ำด้วยร้านเพชรเนี่ยใช่เยอะแล้วก็อุ้ยปรับสีรถได้มากมาย โอ้รถคันนี้มันเท่จังวะเฮ้ย เฟียวเฟียวนี่แหละฮะคือ Mad City Chapter ทู และยังมีคลิปหนึ่งนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับเพิ่งปล่อยมา สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะฮะก็คือบอกว่าจะมี live event teaser Mad City Chapter ทู นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว้าว เฮ้ยไอแสงปริศนานี่ยังอยู่นะผู้ชมนะเอ้ยนี่เป็นเมืองนะฮะเมืองเปลี่ยนไปเปล่าวะเนี่ย แล้วก็มีเขาดาวครับผมหนึ่งวันสิบแปดชั่วโมงเก้านาที โอเคนะฮะอีเวนต์ก็นี่แหละครับจะมี live event นะฮะ Mad City Chapter ทู นี่ไงมาแล้วโลโก้เฮ้ยโคตรเท่ เออเอาเออเลยนะเนี่ยคลิปพัง <laughs> เขาบอกว่าเอ่อ Chapter ทู จะ live event นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม at หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม เวลา อี เอส ที นะครับซึ่งเวลาบ้านเราก็จะตรงกับวัน น่าจะเป็นวันอาทิตย์ป่ะน่าจะแบบคืนของวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะวันที่ ยี่สิบสาม หนึ่ง พี เอ็ม นะครับฝั่งเขาถ้าเป็นฝั่งเราก็จะเข้า วันอาทิตย์พอดีฮะเออเที่ยงคืน นะครับเออ ที่สำคัญยังมีอัปเดตย่อยใน Discord ด้วยนะครับก็นี่พวก skin ปืนนะฮะอันนี้เป็นผู้ประกวดนะครับเขาได้เอ่อรางวัลไปนี่ฮะเป็น skin ลูกซองนะครับเฮ้ยโคตรเท่ยังมี Free Fire หรือเปล่าเนี่ย เห็นเออเหมือน Free Fire เลยเขาบอกว่าได้ gift card ไปแล้วก็ได้เงินหนึ่งล้านในเกมด้วยว้าวโคตรเท่ซึ่งในธีมของภาคสองเนี่ยน่าจะเป็นพวกเอเลี่ยนพวกนี้นะเออเดี๋ยวเป็นเอเลี่ยนนะครับผมไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันแต่คาดว่าภาคนี้น่าจะสนุกแน่นอนนะครับแน่นอนว่ากูกลับมาทำ Mad City ยาวๆอีกเช่นเคยนะผู้ชมติดตามได้เรื่อยๆกดติดตามกันเลยที่สำคัญนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะ reset พวกเลเวลพวก rank อะไรพวกเงินพวกนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วก็รถที่เราเคยมีอะไรพวกเนี้ยนะครับจริงๆ ไอ ดี นี้นะฮะ ไอ ดี ของจอห์นดี้เนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็น ไอ ดี หลักของผมเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหลวงเจ้นะครับหลวงเจ้เสร็จก็พัฒนามาเป็นจอห์นดี้ซึ่งมันมีรถสุดเฟี้ยวนั่นก็คือ hoverboard ตัวนี้นะครับซึ่งน้อยคนมากเลยนะครับที่จะมีไอ้รถคันนี้นะฮะหรือว่า hoverboard อันนี้นะครับเพราะมันมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใครที่เล่นตามผมมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็จะมี hoverboard คันนี้นะครับซึ่งหายากมากถ้าเอาไปขายบอกเลยนะ ไอ ดี ที่มีไอ้ตัวเนี้ยโคตรแพงนะท่านผู้ชมแต่มันกูจำไม่ได้แล้วว่ามันเอามาจากไหนวะ <laughs> เออตอนนี้ผมจะอาใจอยู่นะครับเพราะว่าผมเล่นสอง ไอ ดี เนาะก็จะมี ไอ ดี หลักของผมก็คือตัวที่ใส่วาคิลี่กับ ไอ ดี ของจอห์นดี้นะครับซึ่ง ไอ ดี หลักเนี่ยก็จะอัปเดตของใหม่ๆหน่อยเงินอาจจะเยอะกว่านี้หน่อยส่วน ไอ ดี ของจอห์นดี้ก็จะมีพวกไอเทมเท่ๆนะครับเนี่ยอย่าง hoverboard นะครับแล้วก็ รถนะครับนี่เลย Cyber Cruise View นะฮะอ่ามันจะมีรถเท่ๆเยอะพวก ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อะไรพวกเนี้ยที่ได้จากบอสตีไก่สมัยก่อนนะฮะใครที่ <laughs> ใครที่จำกันได้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ light bike นี่คืออะไรโอ้ยรถคันละห้าล้านคันนี้นี่เอง โคตรแรงนะคันเนี้ยกูบอกให้ ก็บอกได้เลยว่าไอดีนี้มีของเจ๋งๆเพียบอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ skin ปง skin ปืนอะไรก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปทัวร์เมืองกันหน่อยแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็มีหลายคนจำอะไร หลายคนยังจำพวกร้านร้านอะไรได้อยู่หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกันมาเริ่มที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าฮะร้านแรกก็คือเป็นร้านเพชรนั่นเองนะครับ ร้านเพชรเนี่ยก็จริงก็ปรับมาหลายหลายเวอร์ชันแล้วนี่รถทำมาแล้วเนี่ยเฮ้ย มันมีรถนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมวะ <laughs> ข้อก่อสร้างเหรออันนี้เป็นร้านเพชรนะท่านผู้ชมนะก็จะมีคนถือเพชรอยู่ตรงนี้ให้รู้ว่านี่คือร้านเพชรนะเว้ย ซึ่งคาดว่าน่าจะเปลี่ยนแน่นอนนะฮะผมไม่รู้มันจะเปลี่ยนทั้งเมืองเลยหรือเปล่านะไฮไลท์ของเมืองนี้ก็ยังมีรถไฟฟ้าที่เราสามารถขึ้นได้นะครับแล้วก็ปล้นได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็นี่ธนาคารนะครับแบงค์ซึ่งคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะเราสามารถขโมยนะครับ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ได้ ก็จะมีฮีโร่เข้าไปจัดการแล้วนะครับเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้มีโชว์รูมรถนะครับแบบมงแบบใหม่ว่ากันไปเว้ยคันนี้คันนี้ผมกูมียังวะเนี่ยไม่ทำไมทรงมันเท่จังวะต่อไปก็คาสิโนนะครับซึ่งอันนี้ชอบมากนะครับชอบมาปล้นที่นี่นะครับนี่เลยนะฮะอ่าปิดยังเนี่ยพี่ คาสิโนก็คิดว่าได้เปลี่ยนผมว่าได้เปลี่ยนหมดเลยอ่ะดูทรงแล้วนะครับ เป<laughs> ลี่ยนทุกอย่างแน่นอนฐานโจรนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะฮะสุดคลาสสิกของเรา <laughs> มันมีหน้ายิ้มนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะหรือว่ามันมีอยู่นานแล้ววะทำไมกูไม่สังเกต โคตรหลอนเลยเวน เอารถดีกว่า ขี่ hoverboard กันดีกว่าท่านผู้ชมโกโก้ไงโชว์คนในเซิร์ฟที่ปล้นคร่าวๆก็ประมาณนี้จริงมันมีที่ปล้นย่อยอีกนะไม่ว่าจะเป็นเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้ map มีบอกอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับซึ่งมันทำทำให้กูเวียนหัวมากเลย แล้วก็ระบบต่างๆอย่างเช่นขี่หุ่นยนต์ก็ยังมีนะแต่ผมไม่รู้ว่า chapter สองเขาจะเอาออกหรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมีเขาดาวอยู่ตรงกลาง map เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูใครมาทิ้งรถไว้นี่ดิพี่รถดอมินิกเนี่ย ตอนนี้เขาดาวอยู่ที่หนึ่งวันนะครับหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะครับซึ่ง <laughs> ก็นั่นแหละรอไปวันอาทิตย์ขอพี่ได้แวะร้านปืนหน่อยสิไม่ได้มานานเจ๊คนขายน่าจะคิดถึงจอนดี้ถึงมันจะไม่เคยเห็นหน้าก็เถอะหวัดดีเจ๊ไม่ได้เจอกันนานเลยนะหน้าตาไม่มีเหมือนเดิมอ้าวจอนดี้เอารู้จักด้วยเนี่ยคนดังไม่รู้จักได้ไง อย่างว่านะแล้วก็ลูกซองฮะ <laughs> ตัวตึงเกมนี้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ลูกซองกันเอาพี่ปิดร้านแล้วเหรอ มึงจะสยองกูปะเนี่ยปิดร้านเนี่ยเฮ้ยเกมบักเด็กอะ ยิงแม่งเลยจริงจังวะเนี่ยพี่มึงปิดร้านเร็วขนาดนี้เลย ขี่รถต้องถือ อาร์ พี จี ด้วยนะครับอืมเพราะที่นี่มันเมืองบ้า <laughs> ไม่งั้นคุณจะโดนใครไม่รู้สักหยอตายแถวนี้ได้เลย นี่ hoverboard นี่มันดีจริงๆเออตัวตึง ใครมี hoverboard คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะถ้ามึงมีเนี่ยไม่เด็กเลยนะ <laughs> แปลว่าเล่นมานานโอเคเฮ้ยสวัสดีครับพี่ เอาโอ้ยหนีหนีหนีไปไหนครับพี่ฮะ หนีไปไหนครับพี่โอ้ยมันมีปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ โอ้ยหนีเลยนะหนีเลยเนาะเนาะลงมาลงมาคุยกันก่อนไม่ได้เหรอพี่กลัวอะไรผมขนาดนั้นไอ้มันยิงไม่โดนหรอกปืนนั่นน่ะโอ้หนีเลยมันคือที่อะไรวะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นพีระมิดนะครับใครอยากรู้ว่าพีระมิดนั้นผ่านยากผ่านง่ายก็ไปดูคลิปเก่าผมได้บอกได้เลยว่าหัวร้อนเกมมิ่งไม่มีปืนยิงรัวซะด้วย โดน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 ไปอีกห้า อ้าวพลังหมดหรือเปล่าครับพี่พลังหมดหรือเปล่าเนี่ยให้ทุกคนเรือมีให้ปล้นพอดีเลยว้าว <laughs> แวะมาหน่อยละกันโอ้ยเพลงที่คุ้นเคย <laughs> ยังตามหลอกหลอนกูถึงทุกวันนี้ โอ้มาดูเรือดิเออเรือก็แบบน่าจะ เหมือนเดิมเนาะไอ้มีฮอยเบานี่อยู่เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหนหนุ่ม ไปไหนจ้ะหนุ่ม ไปไหนจ้ะหนุ่มเฮ้ยกูยิงไม่แม่นแล้วเนี่ยโอ้ เออไม่แม่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่ะ <laughs> สงสัยฝีมือตกครับท่านผู้ชมเออ ก็นี่แหละฮะคือ Mad City ในปัจจุบันในตอนนี้นะครับซึ่งเราน่าจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ขอจบ part นี้ไว้ที่ part ที่หกสิบใช่ไหมสำหรับ Mad City ภาคแรกแล้วกันนะครับขอจบซีซั่นนี้ไว้เพียงเท่านี้อำลานะครับ Mad City กันแล้วนะวันถัดไปเดี๋ยวมาเจอกันกับ Mad City ภาคสองนั่นเองจะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเดตให้ตลอดอย่างแน่นอนฮะแล้วเจอกันครับผมนะเราจะพาจอร์ดี้ประจนภัย Mad City กันยาวๆจะมีของอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวรอชมกันสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฮะขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ Mad City มานะครับยาวนานถึงโอ้สองพันสิบเก้านะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับสี่ปีเจอกันนะครับในคลิปต่อไปกับ Mad City ภาคสองเดี๋ยวมาดูกันว่า live event เขาจะยิ่งใหญ่เหมือนตอนเปิดตัวพวกเมืองใหม่ อีเวนต์ไก่อีเวนต์ ยู เอฟ โอ เอฟ โอ อะไรกันหรือเปล่า ผมไม่พลาดแน่นอนเจอกัน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป